ประเด็นทางการเมืองที่คนจับตามองกันมากที่สุดก็คือกรณีเรื่องของสวนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็มีเรื่องอึ้งไปแล้วเรื่องหนึ่งนะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญให้ท่านทวีสอดส่องนะครับหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวเฉพาะในส่วนของการคุม
ค่ะ
DSI แต่ขณะเดียวกันคดีที่มันดำเนินอยู่เนี่ยก็ยังต้องดำเนินการต่อไปรวมถึงการหาข้อมูลในส่วนของคณะกรรมาธิการด้วยวันนี้ที่สภาคุณผู้ชมคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรหรือที่เรียกกันสั้นๆว่ากมธ.ปปช.เนี่ยนะครับเขาเชิญคนมาให้ข้อมูลประเด็นเรื่องของการฮั้วเลือกสวซึ่งหนึ่งในคนที่มาเนี่ยก็จะมีรองเลขาธิการกกต.ด้วยวันนี้ก็ถูกนักข่าวถามนะครับว่าเอ๊ะทำไมการพิจารณาคดีนี้มันถึงได้ล่าช้าซึ่งก็บอกนะครับว่าเป็นเพราะว่ามันมีหลายกระบวนการแต่ก็ยืนยันว่าตอนนี้คดีคืบหน้าไปเกินครึ่งแล้วนะครับคิดว่าอีกไม่นานนี้คดีฮั้วสวนี้จะจบได้ครับ ภายหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมเรื่องขอให้ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกรณีการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาซึ่งใช้เวลาประชุมไปวันนี้กว่า 3 ชั่วโมงเลยนะครับมีการเชิญผู้ร้องเรียนที่เป็นกลุ่มสวสำรอง 27 คนแล้วก็ตัวกกต.ด้วยซึ่งกกต.เนี่ยมาโดยร้อยตำรวจเอกชนินน้อยเล็กรองเลขาธิการกกต.เข้ามาชี้แจงครับพอประชุมกันเสร็จนะครับประธานกรรมาธิการชุดนี้คุณฉลาดขามช่วงก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวโดยเปิดเผยว่าทางกกต.ก็ยอมรับเองครับว่าในการพิจารณาคดีฮั้วสวเนี่ยมันมีความล่าช้าแต่ที่ล่าช้าเนี่ยเนื่องจากว่าต้องใช้หลายกระบวนการอย่างไรก็ตามขณะนี้คดีคืบหน้าไปกว่า 50% แล้วนะครับคงใช้เวลาอีกไม่นานขออภัยครับแต่เรื่องนี้ต้องทำอย่างรอบคอบเพราะถ้าหากว่าไม่รอบคอบเนี่ยตัวกกต.เองก็อาจจะโดนฟ้องนะกกต.ก็อาจจะโดนดำเนินคดีภายหลังตามมาได้ลองฟังเสียงประธานกรรมาธิการปปช.ครับ
สรุปเบื้องต้นนะครับ ท่านกกต.เองก็ ท่านที่ล่าช้านี่ เพราะต้องใช้กระบวนการหลายกระบวนการ นะครับมีหลายคณะณวันนี้นี่ท่านเดินทางมาไกลมากแล้ว กรรมการก็ถามว่า เดิมจะมีกำหนดเวลาให้วินิจฉัยภายใน1 ปี แต่ท่านยืนยันว่ากฎหมายใหม่ ไม่มีกำหนดเวลาภายใน1 ปี กรรมการได้สอบถามว่าแล้วจะใช้เวลาเมื่อไหร่ ท่านผู้ร้องเอง พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเองยังรอฟังว่าผล การ ที่ มีการร้องเรียนมีการสืบสวนสอบสวนเนี่ย จะได้ผลเมื่อไหร่ ท่านก็ว่าจะใช้เวลาไม่นาน แต่ไม่ได้กำหนดเวลากรรมการนี้ก็ให้บอกให้ท่านบอกกำหนดเวลา นะครับท่านจะรายงานความคืบหน้า ขณะนี้เกินกว่า 50% ผมก็เรียนผู้ร้องทั้งหลายว่าถ้าท่านมีพยานหลักฐานเพิ่มเติม จะส่งให้กรมสอบสวนพิเศษ ซึ่งพิจารณาเรื่องคดีฮั้ว นะครับ เรื่องการทุจริตจะเพิ่มขึ้น นะครับ ก็ส่งให้กกต.ส่งให้กรมสอบสวนพิเศษดำเนินการ นะครับ เราวันนี้ประชุมด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ เรา ไม่มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง ผมเรียนที่ประชุมว่า นะครับ เราประชุมด้วยทำหน้าที่เป็นกลาง